นี่ไง พ่อบอกว่าพ่อจะ บดพอดี
อ่าเนี่ย
เด่นพ่อบดเลยนะ
จะบดเริ่มจากบดเลยเหรอ อ่า
This is you.
โอเค Do I do it now?
ทำเลย
ให้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ทางนี้ได้ไหม มองทางแสงนี้ได้ไหม ขอรับพลังงานแสงอาทิตย์นิดนึง นะ ว้าว
แต่ว่า เมื่อย นี่นะเป็นตัว aeropress ก็คือเป็น เหมือนเป็น pressure เป็น coffee pressure maker
โอ
คือก็จะเหมือนเป็นเครื่อง espresso ไงที่ร้านกาแฟเขาใช้เรื่องพวกespresso machine ซึ่งจะเอา pressure ดัน ดันแบบพวก coffee extract ออกจากตัวที่ บดมาแล้ว
อ๋อโอเค
คือมันใช้ง่ายมากเลย แต่ว่าต้องมี coffee filter ตรงนี้ แต่รสชาติก็จะเป็น espresso
อืม
ไม่ใช่ coffee drip นี่นะครับ ก็คือการใช้แรงมือ pressure
Alright.
โอเค แต่ว่าเราไม่กินเอสเปรสโซ่เพราะว่า
น้ำตาล
I like กาแฟนม
ว้าว
นี่ ยังไม่จบครับ กลิ่นความ smoky ของมันอยู่
ซึ่งพอใช้ได้แล้วถูกไหม High coffee Tin bean
อืม
Tin bean coffee. Cheers.